ครับน้องกรณ์ครับ
ครับพี่
เด็กๆเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าต้องระวังในเรื่องของประทงประทัดอะไรเด็ก ๆ เล่นอาจจะเกิดประมาทอันตราย
อืม
แต่บางทีเรื่องบางเรื่องนะครับ ก็นิสัยเด็ก
อืมด้วยความซนนะนะ
<laughs> ด้วยความสนซุกซนอยากเล่นนู่นเล่นนี่บางทีเห็นอะไรเอ๊ะชอบเอามือ
ผมก็ซน อ่าฮะ เดี๋ยวผม
คุยแคะแกะเกา
นี่ผมขอเมาส์ตัวเองก่อนเลยกว่าพี่ตรงนี้ผมแตก
ว่า ทำไม
เด็กๆผมโดดบนโซฟาไงไปห้างคือเห็นว่าโซฟามันนิ่มก็อยากจะกระโดดเล่น
โดดเล่น อ๋อว่าเด้งดีไหม
ใช่แต่ไอ้ข้างหน้าเป็นโต๊ะกระจกด้วยความเป็นเด็กคิดว่าน้ำทิ่มไปเลยฮะเรียบร้อยใส่กระจกทิ่มเข้าไปขนาดนี้
เด้งดึงเด้งดึง ครับ ครับ
เรียบร้อยพี่แต่ไม่เป็นไรตายไม่เป็นไร
เห็นเห็นกระจกเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับว่ามันใสอ่ะเด็กๆอ่ะเพราะความซนจริงๆพี่อันนี้ผมเข็ดเลย
อ๋อ ครับก็อันตรายครับและอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอันหนึ่งนะครับนักเรียนชั้นป
อ่าฮะ
.3
อ่าฮะ
ก็ยืนรอคุณตาคุณตาสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้
อืม
ก็รอช่วงรอก๋วยเตี๋ยวก็ไปกับคุณตาปรากฏว่าช่วงที่รอก็เหลือบไปเห็นตู้เติมเงินไงเติมเงินโทรศัพท์
อืมอ๋อตู้เติมเงินมือถือนะอ่าฮะ
เอ๊ะมีช่องตรงนั้นช่องตรงนี้เอ๊ะหยอดตังยังไง
<laughs> อ่าฮะ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเล่นนะครับก็
ครับเออฮะ
เอามือล้วงเข้าไป
อืม
ปรากฏว่าตอนเข้าเข้าได้ครับตอนออกออกไม่ได้
แต่ ติด
ติดมือติดในช่องช่องที่
<laughs>
เติมเงินอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ
ก็ทางกู้ภัยก็เลยต้องไปช่วยไขตู้ออกมาอย่างปลอดภัยครับ
ครับ
พอออกมาก็เด็กก็บอกว่า <laughs> ไปล้วงเล่นนะครับก็รายละเอียดเรื่องนี้
อ๋อ อ่าฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ วี อาร์ กู้ภัยจังหวัดอ่างทองนะครับ ได้นำกำลังไปไขตู้เติมเงินแบบหยอดเหรียญนะครับเพื่อนำเอามือของเด็กชายอนุพงศ์ครับเมืองบุรีหรือน้องเอิร์ก วัยเก้าขวบนะครับอยู่ชั้นป .3 มือติดอยู่ภายในตู้โทรศัพท์ครับบริเวณหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนหมู่บ้านตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับโชคดีครับ พบเจ้าของตู้เติมเงินกำลังนำเงินคือนำกุญแจจะมาไขเงินพอดี
อ๋อ
ก็เลยได้ได้เปิดได้ง่ายไงไม่งั้นต้องทุบต้องรื้อกัน
อ่าโหเป็นไงเรื่องใหญ่เลย
แน่นอนเลย นะครับก็ปลอดภัยครับ
อ่า อ่าฮะ
ไทยมุงก็ลุ้นกันใหญ่เลยครับปรบมือให้กำลังใจเด็กๆก็คงจะตกใจแต่ว่าคงไม่เจ็บมากมาย
โอ้พี่ดูหน้าน้องน้องไม่ตกใจอะไรเลยนั่นน่ะ
คือติดเอาไม่ออก ทางด้านนายสมหมายนะครับก็เป็นตาแล้วครับตาของน้องเอิร์กเนี่ยก็บอกว่าพาน้องเอิร์กมาซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านของป้าองค์
<laughs>
ขณะที่ยืนรอน้องเอิร์กก็เอามือไปแหย่ๆเล่นในตู้เติมเงินโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ก็ ติดเลยโทรแจ้งทางกู้ภัย แล้วก็เจ้าของตู้เติมเงิน ให้มาไขออกอย่างปลอดภัยนะครับก็
อ่าฮะ ครับ
ล้วงๆไปก็อย่างที่บอกครับด้วยความซนของเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็น
อือฮึ
ส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังลูกๆและหลานนะครับแล้วก็เด็กๆอย่า
ครับ
บางครั้งเหมือนเราเคยเห็นข่าวไปเที่ยวห้าง
อืม
เดินศูนย์การค้าบันไดเลื่อนโอ้โหเด็กชอบมาก
อืมอม
ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็เอามือไปจับที่ราวราวของบันไดเลื่อน
อ๋อที่มันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
บางที หมุน
ฟุบติด
มือมุดเข้าไปติดนะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้กับรองเท้าแล้วพี่นั่นน่ะเจอคดีเยอะ
ครับหรือชายกางเกงชายกระโปรงอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องระวังในส่วนของนางอนงมีสิรินะครับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าขนาดทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นน่ะน้องเอิร์กได้ร้องไห้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าเอาเอามือออกไม่ได้มือติดนะครับ
อืม
ก็หน้าตาก็ฉลาดนะ
อืมแต่ตั้ม
<laughs> เด็กซนเนี่ยเด็กฉลาด
ใช่ <laughs> ถูกต้องพี่
แต่ซนบางทีก็ต้องระวังนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างที่เราเตือนกันเมื่อสักครู่ใกล้เทศกาลลอยกระทงเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืม
เดี๋ยวเด็กเห็นประทงประทัด ไปซื้อมาเล่นบางทีจุดแล้วก็ปล่อยไม่ทันหรืออาจจะระเบิดใส่มือได้
ครับ
ประทัด ก็ดูข่าวดูข่าวแล้วก็ฝากฝากเตือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยตู้หยอดเหรียญตู้โทรศัพท์ หรืออะไรที่เป็นช่องเป็นหลืบเนี่ย
อือฮึ
บางทีเด็กๆเห็นหลืบเห็นช่องเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนหากันนะครับเข้าไปแอบ
อืม ติด
ตอนตอนจะเข้าเนี่ยจะหลบให้ได้
อ่าฮะ
ดันเข้าไป
อ่าฮะ
แต่ตอนออกออกไม่ได้
ตอนนี้เราอยากเข้านะพี่ติดพุงกันหมดเลยตอนนี้
ติด <laughs> เดี๋ยวชมข่าวต่อไปกันต่อครับ
<laughs> ครับ